ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้พามาชมแปลงหญ้าเพชรกุลาครับ เป็นแปลงด้านบนสุดนะครับ บริเวณสถานที่นี่ก็ ถือว่าเมื่อนี้วันนี้ครับได้เอางัวมาร่วมนะครับไว้ให้เขาได้ แค่เล่มนะครับเพราะว่าผมจะได้เอาน้ำเขาแล้วครับ จะได้สูบน้ำใส่แล้วนะครับบริเวณสถานที่นะครับ ด้านบนนะครับ ครับวันนี้ก็เลย สูบน้ำใส่คือเก่าครับ เป็น ภารกิจด่วนนะครับภารกิจด่วนได้สูบน้ำเขาเร่งเอาน้ำเขาเลยครับนี่ครับ เร่งเอาน้ำเขาแล้วครับ นี่ครับ โอ้น้ำก็ ไหลดีครับนี่ครับ ถือว่าเป็น ภารกิจด่วนเลยครับนี่ครับ ซึ่งเป็น แปลงปล่อยครับผมก็ได้สูบน้ำใส่ ไว้แล้วครับมือหนึ่งนะครับมือที่สองนะครับ สองก็เลยมาเอาน้ำเขาอีกครับใกล้สิเต็มแล้วครับใกล้สิเต็มแล้วนะครับ กับมื้อนี้คาดว่าสิสูบใส่ให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าอยาก ให้เขาได้เจริญเติบโตเต็มที่ครับหญ้าครับนี่ครับ แดดก็ต้องสู้ครับแดดก็ต้องสู้นะครับ แบบนี้แหละครับ น้ำก็เริ่มสไลด์เต็มแล้วครับ ถือว่ามื้อนี้วันนี้คงจะเต็มแล้วครับ เป็นภารกิจด่วนด่วนมากๆเลยนะครับ เพราะว่า หญ้าผมที่ พ่อตัดนะครับ มันบ่หลายครับหญ้าที่ตัดมันบ่หลายก็เลยรีบเอาน้ำเขานะครับถือว่าเป็น ภารกิจด่วนเลยนะครับสำหรับ แปลงหญ้าเพชรกุลาครับนี่ครับกระสูบมาน้ำกำลังไหลไหลนะครับ สายยางก็ ไกลนะครับใส่สายยาง4 ท่อนนะครับ สายยางจากสระมานะครับ ใส่สายยางยาวมา4 ท่อนนะครับไหลขึ้นมาเลยครับนี่ครับ หลังจากผมมาใส่แปลงนี้แล้วครับผมก็สิเอาใส่แปลงด้านบนนะครับด้านที่งัวกินอยู่นะครับ งัวกินหญ้าอยู่นะครับ ผมก็สิเอาน้ำขึ้นไปอีกครับ เอาสายยางมาต่ออีกประมาณ2 ท่อนครับ ประมาณ2 ท่อนนะครับ ก็จะถึงแปลงที่งัวกำลังกินนะครับ ต้องเร่งเลยครับช่วงนี้ครับ สปีดเอาน้ำเขาเลยนะครับถือว่า เฮ็ดให้มันทันงัวกินครับทำให้มันทำไอ้ทันงัวกินเลยครับ สงสารเขาครับในช่วงแดดแดดแบบนี้ครับฮ้อนนะครับ เริ่มฮ้อนแล้วครับ ผมก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้ม นำสู่ทุกบาทอย่างเด้อพี่น้องครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ